สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้าน ส.นะคะ วันนี้นี่ก็เตรียมของใส่บาตรนะคะ มาดูนะคะ ว่าวันนี้นี่เจออะไรบ้างนะคะ ตอนใส่บาตรนะคะ สาธุ สาธุบุญร่วมกันนะคะ FC วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ
ตำนานนาคเรื่องลือ สัจจาแม่นมันหมาย เกินประวัติไทย แพ้ไทยคุ้มควง องค์นาคหลวงพวงเฮากราบไหว้ ย่อมาลาไม้ฟันไทยจอจีสิริวัฒนังนอ
ก็เตรียมของจะใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรร่วมกันนะคะเช้านี้นะคะ ใส่บาตรร่วมกันนะคะเช้านี้
บัดนี้ รัตนตยมณีดวงวิเศษ ปารเขตแห่งทอง ปาริเชตนาคราช ผู้เป็นราชมี ผู้มีมุขวจีเสียสลาดมาสุดบาทมหาราชเจ้าเกินยักษ์เกลา เนานางประสงค์ทอง มาสาบาดาลมา ทองพระโรงองอาจมีเสนามาตย์คนเฝ้า ว่าเสือ เบิกบายสีสุขวัญพระโพธิสู่เมืองแก้วโกปากเสไสวามา
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
อะภิวาทะนะสี
ลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
บรรยากาศ บรรยากาศเช้านี้นะคะ ที่สังกะสีเรา
ศรัทธามาโฮมบุญ มวลชนแก้วแล้วพระศรีชัย ใสใสลำเลืองเลืองเทิงเขา
พระวัดโนนเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้มา
สักการะวาโยยังนาคาเดช
พระวัดป่านะคะ เราก็จะใส่พระวัดโนนนะคะ รอพระวัดโนนทีนี้
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
พระวัดบ้านนะคะ ทีนี้ นี่ค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ ยามเช้านะคะ เช้านะคะ ประมาณนี้ ที่ซอยที่เรามาช่วงเช้า ก็จะรอใส่พระวัดบ้านนะคะ ทีนี้
เสียงไก่ในลา ดวงพลังไฟฝ่าปัญหาฟ้าแดนสวง พวงสาวเสือ สาวเสือพระสนใสไต่หลวง ดวงมาลาแสมไข่ถวายไว้วางเสียน
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
มื้อไหนกิน
ค่ะเช้านี้เจออะไรนะคะ มาดูนะคะ ตอนเราใส่บาตรนะคะ เจออะไร ค่ะ เจอช้างด้วยนะคะ เช้านี้นี่ใส่บาตรนะคะ น่ารักมากเลยนะคะช้างตัวเล็กๆนะคะ ขณะที่เราใส่บาตรนะคะ เราก็
ถ้าผมบ่อัน
ทางอยู่ บรรยากาศนะคะช่วงเช้าที่ห้าแยกเรานะคะ วันนี้มีหลายเรื่องราวนะคะ วันนี้ตัวเบาหวานนะคะ แล้วก็วันนี้เจอช้างด้วยนะคะ มีช้างมาด้วยน่ารักช้างนะคะ ก็เอาข้าวให้นะคะกล้าๆกลัวๆอาจารย์มาแล้ว เราใส่บาตรพระอาจารย์นะคะ
ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขังพะลัง